ມາມາມາ
ຄືຕົບແລ້ວຕັ້ງวงตั้งหยังเลย
ເອົາຖ້າແບບທຳມະຊາດເລີຍນະ
คือแบบว่านี่ จะเล่าโมงกัน
จังหวะสิบโมงเนาะอยู่หันเนาะมันมีจากโมงแล้วไผบ่ทันได้ฮู้เนาะมันซ้ำเครื่องออกมาใหม่นะตัวนี้นะล้างเครื่องใหม่ละ
บ่
เออมีแต่ค่อยตั้ง YouTube ให้เฟซพาสเป็นอย่างเจ้าก็ตั้งเองแล้ววันนี้แอปอัพเนาะอยากได้หยังก็ตั้งเองแล้วล้างเครื่องเลยเด้เด้มันก็คือเดียวกับผู้นั้นแหละตูดยังบ่เป็นอยู่นี่เอาเลยได้ทำไมได้
ว่าที่
เออถ่ายเลยได้นี่ได้
เข้ามาเลยแม่เข้ามาถึงเขา
โอ้ ผู้สาวเก้าค่อยนั่น
เออ
ผู้สาวเก้า
มาหนูมาหนู
สาวเก้าผู้สาวเก้า
ไปสาวเก้า
เออเออ
คือบ่เต็มหน้าจอจอที่ได้เดี๋ยวนี้
เอาเห็นได้อีกบัดนี้ <laughs> นี่นี่
เออ
โอ้เด้เอาปิดหน้ามาปิดหน้ามาเออเอาเลยได้ทั้งพี่
บอก
เออโอ้ยขอบใจเด้อหัวหน้าเพิ่นนี่เบิ่งเพิ่นมาล้างเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังเล่นบ่เป็นเพิ่นใส่เคสใหม่ล้างเครื่องเลยตั้งแต่ YouTube ให้เพิ่นยังบ่ได้ตั้งอย่างเพิ่นยังบ่เชี่ยวชาญปานใดเพิ่นสิเอาไปให้เมียน้อยเพิ่นบ่ได้ใดเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้เด้อเอาจับจับ
อืม
อ่า
เออ
ล้างเครื่องใหม่แล้วซ้ำกับเจ้าซื้อมาแต่โรงงานประกอบโปรแกรมไทยให้ใหม่หมด
อืม
นี่ลิ้นไว
ครับ
เออคักนะสบายสบายนะอันเขาบ่ฮู้ดอกตัวนี้ใส่มาประมาณห้าหกปี
แม่นเลย
อืมใส่เสื้อใหม่เนาะถ้าเจ้าเปลี่ยนจอใหม่นี่แฮงคักอันนี้แต่ว่าบ่จำเป็นสิเปลี่ยนมันใส่ได้แล้วใส่อยู่
อืม
ใส่เลยประประหยัด
ผมบ่ได้แต่งหน้าจอ
เออไหนได้ซื้อเจ้าอ้ายมามาดูซื้อเจ้าไหนๆจะปิดหน้าพี่จะบอกค่อยก่อนหน่อย
บุญตอม
บุญตอบเนาะให้ฮู้เดียวแต่เฮิงจะบ่ได้ฮู้ชื่อได้
จ้าจ้า
บ้านใดก็เจ้า
บ้านยมราชใต้นี่
แม่นแหละ
แม่น
โอ้บ่อยากบอกเอกพญายันเมียน้อยฮู้บ่เนาะ
วัดน้ำพวงวัดน้ำพวง
เออมันห่วงเนาะ
วัดน้ำพวง
เออเออเพิ่นมาอู่ทำความสู้ขอบใจเพิ่นอ่า
มาอุปถัมภ์ค้ำชูมาอุดหนุนเพิ่น
อ่า
ซื้อโทรศัพท์น้ำเพิ่น
ซื้อเสื้อมัน
ซื้อเสื้อมัน
อ่าล้างเครื่อง
ล้างเครื่อง
เออติดล็อกติดหยังหน้าจอเนาะ
เออ
เออก็ว่าฉันละว่าว่าได้คักแล้วนี่เออจังน้อยนะจังน้อยนะเจ้านะ
โอ้ย
ได้นะ
คักแล้วคักแล้วคักแล้ว
เออครับเอาโฆษณาให้เลยแม่ใครสนใจอยากเฮ็ดแบบเจ้ากะ
ท่านถ้าใครสนใจอยากมามากับมามาแปลงมาถ่ายเสื้อถ่ายหยังต่างๆใส่
เหลียวมองเหลียวมองกล้องแน่
ใส่หน้าจอหน้าหยัง
เออเออ
ใส่เครื่องบ่ซื้อซื้อเครื่องไม้บ่มาใส่เสื้อไม้บ่นั่นน่ะให้มันเป็นลักษณะตัวงาม
อ่า
เออจากตัวเก่ามาเป็นตัวใหม่
อ่าอ่า
นะ
อ่าเออมีอย่างเอกอย่างหานคอยเว้าให้แน่โน
อย่างหานก็มีหลายเครือมันโทรศัพท์มันอย่างต่างๆ มีตู้มีแอมอยากได้อย่างก็มาติดต่อนำเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
เออ
สบายใจ
ฉันละว่า <laughs>
อ่า
มีเสื้อมีอย่างไรเนาะ
เออเสื้อ
เจ้าเจ้าเจ้าซื้อน้ำค่อยแล้วเนาะเสื้อเนาะ
ซื้อของเจ้า
ติดกันแตกติดกันแตกพร้อม
ติดกันแตกพร้อม
ใส่เบิ้งเสื้อเออเนี่ยเพิ่นซื้อซอยขอบใจขอบใจอ่ะ
ขอบใจเด้อเจ้าฮาน
เอานะบนตลาดเฮาเจ้าหัวตลาดสั่งเนี่ยเจ้ามาเนี่ย
ตลาดยมราชบ่
แม่นแล้วตลาดยมราช
ตลาดยมราช
ซื้อตลาดเจ้าหัว
บ่ฮู้
ทาบุรีได้นี่ได้ตลาดพุทธวงศ์ซื้อวะนะ
พุทธวงศ์
ตลาดพุทธวงศ์ตลาดของตลาดในอันนี้มันมีตลาดในตลาดนอก
ตลาดนี้เด้อ
เออตลาดในตลาดพุทธวงศ์
ตลาดพุทธวงศ์นี่
เออเออ
หลายเครื่องในห้างเพิ่นนี่
อาหารน้อยๆนี่เราเครื่องหลายเนาะ
เออซึ่งต้องการตัวใดได้หมดทุกอันทุกอย่างท่านตัวใดต้องการท่านมาเอาเด้อ
เออโอ้ครับครับ
อยากได้ข้าพเจ้าก็ยังเอาน้ำเพิ่นได้ที่ไหนเสื้อนอกเสื้อในเอาอยู่เบิด
อ่า
พักแล้วพักแล้วพอพอ
เอาเอาได้ไหมใครเห็นคลิปนี้นะเห็นไหนใครเห็นคลิปนี้นะจื้ออยู่ว่าใครเห็นเจ้ากันนะเหลียวมาดูเห็นแล้วจื้ออยู่ว่าเจ้าไอ้เนาะ
เขาชื่อกันแหละ
จื้อว่ะเอออ่าอ่าใครเห็นกันจะลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
เออติดตามติดตามเฟซเฟซบุ๊กแม่ติดตาม YouTube ได้เห็นเพิ่นก็ชวนเพิ่นกินเหล้าแน่หมดแล้วเนี่ยกินได้บ่เหล้าเบียร์ฮะ
ได้อยู่
พอได้เนาะสาวซ้ำน้อยได้จะบ่
ได้อยู่
หางไม่ไม้เด้
ได้หมด
เออก็จังซั่นติ <laughs> เอาขอบใจขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
ให้หมด
เออคักละคักละ